สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีปีใหม่ครับสวัสดีปีใหม่ครับพี่ร้อง
ครับสวัสดี
ครับครับสวัสดี
วันนี้สวัสดีปีใหม่ครับ
ครับสวัสดี
ครับครับ ครับสวัสดีปีใหม่กับ แฟนรายการสวัสดีมาตุง FC ทุกท่านครับ
ถึงปีใหม่แล้วก็ แฟนรายการที่ติดตามเสน่ห์บ้านทุ่งยวน ทุกท่านนะครับ ให้ประสบแต่ความสุข ให้ปกครองดีๆ ปีใหม่วันนั้นแหละ
ปี 69
โอกาสกับ ถึงก็ อย่าเตียวเจ็บอย่าเตียวกาย ให้ยังเวียดใจกันมาคิด
ครับ
ไอ้อันนี้นะจับกัน
ไอ้นั่นแหละสำคัญ
ไอ้อันนี้จับกัน
คนเราถ้าไม่เจ็บไม่กายเลยยังเวียดใจเลยบาย
แล้วพอว่า69นั่นกุ๊กดอนจบยังไง กุ๊กดอน จบไหม69
อ๋อนี่ปีหน้าเป็นปีพิเศษเลยครับ
ครับ
ครับ ผมรอมานานแล้ว
คือ69
ปี69 2569ครับกาก็ไว้เปื่อนๆ ทุกๆคนนะหลักษาสุขภาพร่างกายแข็งแรง มี ของกินของร้อย กินทุกๆวัน เราก็พยายามนำเสนอเนี่ยกับข้าวบานๆวิถีชีวิตชาวบ้านเนี่ยให้เปื่อนๆได้ชมกันเรื่อยๆอย่าเที่ยวตุ้มอย่าเที่ยว อันกันครับเล่ๆกว้างๆกันไปเรื่อยๆ
สวัสดีปีใหม่ครับ
แต่ตัวนี้ตัวนี้
ท่านผู้ชมทุกท่านครับ กับปีใหม่ 69กับตั้งปีกับปีนี้กับปีถัดไปก็ให้ทุกคนมีแต่ความโชคดีกับ
เลย จับเล่ความ
ให้มั่งมีสีสุขร่ำรวยเงินทองมีลาภมีผลพูนทวีมั่งมีสีสุขทุกท่านครับสวัสดีมาตุงกับร่วมสืบสานวิถีถิ่นของกินบ้านๆปีใหม่นี้ก็ไล่เมนูพี่หลวง
ครับ
เดี๋ยววันนี้เรามีไส้อ่อนพันตะไคร้
นี่
ก็เป็นเมนูที่ว่าเด็กชอบ
ครับ
โอ้ห่วงเต้านะ
โคเล่าก็ชอบ
มาไม่ใช่แต่เด็ก
ครับ
ไม่ใจตาแต่เด็กเลยคนเต้า
และถึงที่คาดไม่ได้น้องอยากเรามาต้อง คั่วหัว
กับโกกับกัวเป็ดกัวเป็ด
คั่วเป็ดเนื้อหัวหัวหัว
วัววัวนี่วัววัวเดี๋ยวนี้ต้มให้
วัว ก็ไม่เปื่อยก่อนเดี๋ยวมันกลัวไม่
เปื่อยสักนิดครับ ค่อยใส่เครื่องตัวเดี๋ยว
กับ เดี๋ยวชมบรรยากาศไปเรื่อยๆครับนะ
ครับ
ครับ
ตัวเดี๋ยวนาถึงมาเลย
ครับ
ก็ให้ปวดรุกนี่นะก็เต็มตัวเดียว
หลายคนเลยหลายคนเลยแต่
นั่นนะ
แต่คืนนี้ข่าวดาวไหมครับ
โอ้แน่นอนครับ
ครับ
คืนข้ามปีมันต้องจำกัน
คือมันต้อง69ครับข่าวดาว69ครับ
ไม่พูดก็ได้ ให้ปักติดก่อน เอ๊ะ คนเราใช้นู้ใช้เครื่องก่อนหรือว่าหนู
ครับ
มันได้มุมนี่อย่า ถึงว่าไม่ใช่เลยผมใช้ไปไกลใช้ไป กูดเลยจ้าท้อมเลย ถึงตอนนี้ใช้ หมูก็ไป พอเปื่อยก็ ถึงว่า ชิมได้บ้านนั่นแหละ
โอ้ยเป็นพวงพวง ไออ่อนเป็นพวงพวง ว่ำลงไปเลยเครื่อง หอมอย่างเสียเครื่องนี่เด้อ
มันเลยลา
นั่นไงต้มน้ำนู่นถุ่มตะกอนนักน้ำ
เพราะว่าจำพวกพวกวัว นั่งวัวนี่ต้องต้มก่อน
นั่นไง
มัน
มันจะมีความเมือกกันหลวง
ครับ
มันเหมือนโจตีก็เหมือนกัน
มัน
ในต้มตุ่มนักตีนะ
นั่นไงน้ำใส
ถึงขนาดนั้นมัน ถ้าได้กูมันจะมิ้นเดี๋ยวมันอยู่ใจมั้ย
นั่นไง บูที่เขาลุ่นนะ
ครับครับ
ลอยไอ้อันมินไม้
นั่นเลย
ปรุงเลย
ล่อปรุงเติบๆกันนะ
ปัก ปรุงเติบๆเนี่ยพอ นานเลยว่างไอ้แดนนี่
นั่น
โอ้ เอาขาลงไปเลย โจ้ยิงกันแล้ว กาเมนมาได้เตียวนี่
ปีไหมปีไหม
นี่ตกใจกาเมน
หมอนี่ไอ้นี่ถ้าว่าได้ไหวปลาปอล่วงโชว์ไปนี้
ปวดล่วงจอปะนี่
นั่นไง
ปวดล่วงได้ย่อแล้วเลยนะ
ได้รู้นิดนะ
ครับ
ได้
น่าว่าจะลืมเปยนะ
เนี่ยผมจิ้ม
กุ๊กดอนลืมเปยไหม
ได้เนื้อได้ใหญ่ได้ยัง เดี๋ยวจิ้มน้ำเลยก่อน
หรือมั้ง รสชาติ
รสชาติติดเป็นปลาเค็มน้อย ต้องให้เค็มนะกิ๊ด ตัวปะนี่ตะวันเปล่า
โป๊โป๊ ใบกรูดตา
นี่ได้แล้วแค่ตัวนี้เรา
เดี๋ยวว่าหัว แค่นี้ก็ปรุงได้แต่
ใบล่าใบกรูดเปิดความหอม
ครับ มันเค็มกลมๆนี่แหละ
อยู่ดีเลยนะ
นั่น
วันนี้น้องยาปลอง มีกับร้อยโคเสียงเพลงวันนี้
ครับ
ศิลปินมาจากไรเลยนี่
ศิลปินก็ไม่ยศตีเนาะ
ไม่หยุดครับ ครับตัวแป้งนะ
ครับ แต่ถ้าว่าใครที่คว้างอะไรก็เช่นคว้างไอ้ปลอนะ
นั่นแหละ
หอมไปแล้วพอได้ไปแล้ว
พร้อมชิมครับ
หัวเป็ดหัวหัว
หลวงเอาหม้อมาตักไว้ปลาตักจันร่องจัน
ได้น้อง คือไอ้นี่เป็นของทุกตรงใช่ไหม
ครับรอปีใหม่นะ
ครับ
คือตักบาตรปีใหม่อีก
เราทำบุญก่อน
ครับ
เลยที่
หัวหัวรุกแล้วมาตรงนี้ครับ
ว้าว ได้โป้ง
ไอ้ยา
ได้โป้งจ้ะ
เหลือเฟือเลยไหม
ได้ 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 เคี้ยวได้นะ
นี่ปรุงได้เลยใช่ไหม
ได้ลุง
ก็ใส่หมูกับเสร็จแล้วครับ พร้อมพัน กับเครื่องหมักนี่ครับ แล้วแต่สูตรใครสูตรใครนะครับนะ ใครเอาขี้มิ้นกับเกลือก็ได้ ง่ายๆ สูตรโบราณ แต่วันนี้เราจะใช้หัวเทียมครับนะ หัวเทียม เกลือผง แล้วก็น้ำมันหอย เด็กชอบกินจังหวะ
ครับ
ก็มาหมักกันเลยครับ
ของกินนี่หลวงจะไม่ต้องใช้ลีลาเลย
ครับ
เราก็
ทำไมไง โซ่ๆ นะ
โซ่ๆ ได้เป้
คลุกเคล้าให้เข้ากัน
ครับ
กับพร้อมพันตะไคร้
นั่น
เมนู ไส้อ่อนหมูพันตะไคร้
อากาศดีไหม
เลยมา เลยมา
ว่า ครับ
นี่
โอ้ ตุบๆ จัง
กลางนั่นน่ะ ตะกี้ นี่ก็ใหญ่ มันต้องกินของจับๆ
ได้แรงอก มือเบิกแวกเนี่ยนะ มั่งแต่ว่าร้อย ได้ดิ มันหอมไคร้นะ ไอ้ไคร้ที่ว่าพันมันหอม พี่ลูก ครับ เคาท์ดาวน์ครับ โอเค
ครับ สวัสดีปีใหม่ครับ
สวัสดีครับ
ปีใหม่ครับ
สักเพลงครับ
เดี๋ยวไปโทษเดี๋ยว
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว